ສະບາຍດີທຸກທ່ານທີ່ສົນໃຈໃນການຮຽນຄີບອດ ຄລິບນີ້ກໍເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍມາສອນການຫຼິ້ນຄີບອດ ຄລິບນີ້ຊິມາສອນຫຼິ້ນເພງອູ້ມລູກນ້ອຍຕາມເມຍ ເຊິ່ງຫຼາຍຄົນກໍຂໍກັນກັນມາວ່າໃຫ້ສອນຫຼິ້ນເພງນີ້ແດ່ວ່າ ເພາະວ່າເພງນີ້ມັນກໍຍາກເນາະ ຍາກ ເອົາ ຊຶ່ງຫຼິ້ນຖືກຫຼືຜິດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພແມ່ນລ່ວງໜ້າເນາະ ເພາະວ່າສອນພວກທີ່ເຂົາເຈົ້າເລີ່ມຮຽນໃໝ່ເນາະ ຄລິບ ອ່າ ເພງນີ້ຫຼິ້ນຢູ່ໃນຄີໂດຊັບມີເນີ ຕອນມັນລຳຕອນມັນໂອຍຢູ່ໃນໂດຊັບມີເນີ ແຕ່ຕອນມັນຮ້ອງມັນຊິຢູ່ໃນຄີນີ້ ຟາຊັບ ຟາຊັບລາລາ ຟາຊັບນອນຢູ່ໃນກຸ່ມນີ້ເນາະ <coughs> ສຳລັບຕອນໂອຍນີ້ກໍຊິຢູ່ກ່ອນນີ້ ຄືຈະຂາໄປຕອນນີ້ ຢູ່ໂດຊັບນີ້ແຫຼະນີ້ ໂດຊັບມີເນີ ຂ້າມໄປເນາະຕົວນີ້ເນາະ ອ່າ ເລີ່ມ ເລີ່ມຂຶ້ນ ຂຶ້ນຕົ້ນເລີຍເນາະ ແນ່ <coughs> ລົງມາກ່ອນນີ້ກໍມາກ່ອນນີ້ ເບິ່ງເນາະ ຊ້າໆ ນີ້ ເອົາອີກເທື່ອໜຶ່ງ ນີ້ ນະ ແລ້ວຫຼິ້ນຊ້າກໍລືມຄືກັນ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ແລ້ວກໍນີ້ ຊ້ອມຕົວນີ້ໃຫ້ມັນໄວໆກ່ອນ จะซ่าอีกตัวหนึ่งเนาะสิเอารวดเดียวเลยได้บัดนี้ นี่เพลงนี้ ท่อนขึ้นกับ ท่อนลงมันสิอันเดียวกันทอแต่ว่าตอนลงมันสิ นี่เนาะ <coughs> มาเบิ่งการเดินคอร์ดของมันเนาะมันสิสับสนแหน่การเดินคอร์ดสำหรับผู้ที่เรียนใหม่นะครับเนาะสำหรับผู้ที่เป็นแล้วก็ ก็บ่ยาก ต้องซ้อมเนาะการเดินคอร์ดตอนตอนมันฮ้องมันสิอยู่คอร์ดนี่ฟาซับ นี่เนาะ อุ้มลูกน้อยตามหาเมียแพงลูกแดงๆเมียจากไปเจ้าบ่ห่วงหรือผัวฮักน้องเป็นคนหลอกลวงเมียบ่ห่วงลูกน้อยตาดำดำนี่ <coughs> อุ้มลูกน้อยสิอยู่คอร์ดฟาซับ ฟาซับละอุ้มลูกน้อยตามหาเมียแพง ลูกแดงแดงเมียจากไปเจ้าบ่ห่วงเจ้าบ่ห่วงมีมันลงมาลาซับลาซับมีเนอร์บ่ห่วงหรือผัวฮักน้องเป็นคนหลอกลวงลวงลวง ลวง ลวงจะมีมาคอร์ดซอนซับหลอกลวง เมียบ่ห่วงเมียบ่ห่วงก็มาคอร์ด E บ่ห่วงลูกน้อย ตาดำดำก็กลับมาคือเก่า นี่นี่นี่เบิ่งมือจะซ่าเนี่ย อุ้มลูกน้อยตามหาเมียแพงอู้ลูกแดงเมียจากไปเจ้าบ่ห่วง หรือผัวฮักน้องเป็นคนหลอกลวงเมียบ่ห่วงลูกน้อยตาดำดำแหน่ บาดนี้มาท่อนที่สอง แม่นน้องเครียดน้องเครียดเรื่องใด สั่งไผน้อเมียของข้า หรือน้องเครียดให้พี่น้องเอาอา กลับมาเถิดนะผัวฮักน้องคนเดียวเที่ยวไปฮอดเที่ยวเวียงจันทน์คุณว่าป่วยอ่า <coughs> น้องเครียดน้องเครียดเรื่องใดน้องใดเรื่องใดมาคอร์ด B คอร์ด C คอร์ด C ตัว B อะนะคอร์ด B C คอร์ด C คอร์ด C หรือว่าตัว B แหละ เรื่องใด สั่งภายน้องมีของข้ ของข้านี่มา ลาซับมีเนอร์คือเก่าหรือน้องเขียนให้พี่น้องเอาอาเอาอานี่มา G ซับ กลับมาเถิดนะ กลับมาเถิดนะมันสิมาคอร์ดโดซับโดซับลาล่าได้ โดซับลาล่าบ่แม่นโดซับมีเนอร์กลับมาเถิดนะ มาเถิดนะพวงน้องคนเดียว มาเถิดนะพวงน้องคนเดียวมันมา ฟาซับน้องคนเดียวเลยกะ ไปถอนลำมันสิมาขอร์ดนี้ จังงูเกี่ยวคืนมาคอร์ดโดซับมีเนอร์ เนาะ แล้วกันมีไก่ขันสองโมงสามโมงอายสะดุ้งลุกขึ้นภาวนาเว้ยขึ้นภาวนา ยกหน้าลุกมือขึ้นไปหาเทวดา ลูกเน้น นะให้ไม่ค่ากลับคืนก็ประมาณนี้เนาะ คนยืนลูกห้องเงียบหา มันนางเลี้ยงลูกซอยอา นาง ผัวบ่อยู่ผัวนี่อุกใจหลายสงสารลูก ใจลูกน้อยตาดำดำประมาณนี้เนาะ การ ตาม รุมลูกน้อยตามหาเมียแพงลูกแดงแดงเมียจากไปเจ้าบ่ห่วงหรือผัวฮักน้องเป็นคนหลอกลวง ลวงเมียบ่ห่วง ลูกลวงเมียบ่ห่วงลูกน้อยตาดำดำอยากลง แม่น้องเครียดน้องเครียดเรื่องใด สังไพน้องเมียของข้า หรือน้องเครียดให้พี่น้องเอาอากลับมาเถิดนะผัวฮักน้องคนเดียวเที่ยวไปห้อง ประมาณนี้เด้อเพลงนี้เนาะ เอามามาเบิ่ง มาเบิ่งมือเด้อมาเบิ่งมือเด้อ หรือว่าเอาความไวมันลงเนาะช้าๆเอาช้าๆ อุ้มลูกน้อยตามหาเมียเออตามหาเมียแพง ลูกแดงแดง ลาซับมีเนอร์ ต้องเป็นคนหลอกลวงจีซับโมห่วงลูกเมียบ่ห่วงมาอีตาดำดำ แม่น้องเครียดน้องเครียดเรื่องใด ซีสังไพโนเมีย ข้า ลาซับมีเนอร์เครียดให้พี่น้องเอาอาจีซับเพิดนะผัวกลับมาเถิดนั้นโดโดซับละล่ะมาเถิด นะผัวฮักน้องคนเดียว และก็ลำ นี่ ลองไปฝึกเบิ่งเนาะสำหรับผู้ที่เรียนใหม่ สำหรับคลิปนี้หวังว่า สิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยเนาะสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนใหม่ สำหรับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ไว้ณบ่อนนี้เนาะ ขอบใจหลายๆ